เอาละครับก่อนจะถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับวันนี้ครอบครัวข่าว3นะครับมีการ เดินสายรณรงค์เดินทางปลอดภัยก่อนเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับไปท่าชื่อโครงการนะครับโชคดีทั่วไทยปลอดภัยทุกคนนะครับนี่นะฮะ ทีมงานครอบครัวข่าว3วิทยุครอบครัวข่าว3 FM 106 แล้วก็ Speed Channel True Vision 72 นะครับพร้อมกับดาราอาสาสมัครจากพันธมิตรหลายหน่วยงานนำทีมโดยคุณจอห์นนี่แอนโฟเน่นะครับลงพื้นที่สถานีขนส่งหมอชิดรณรงค์ให้ประชาชนตื่นตัวเรื่องการรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนะครับมีการแจกถุงโชคดี ภายในก็จะมีแผ่นพับรณรงค์กาแฟน้ำดื่มนะครับอุปกรณ์จำเป็นสำหรับการเดินทางทั้งหมด500ชุดนะครับแล้วก็จะแจกต่อเนื่องผ่านจุดพักรถของตำรวจทางหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเพื่อมอบให้กับประชาชนที่จะเดินทางก่อนวันหยุดยาวนะครับในขณะที่บรรยากาศในสถานีขนส่งหมอชิดนะครับก็เริ่มมีประชาชนทยอยเดินทางออกต่างจังหวัดบ้างแล้วนะครับอย่างที่บอกพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเป็นวันจักรีเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดราชการด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ฮะก็เดินทางปลอดภัยนะครับขับรถไม่ต้องรีบมากนะครับช้าๆแต่ก็ถึงอยู่ดี
อืม
นะครับ เราพักช่วงนี้สักครู่ฮะ